เกาะสมุย เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทำให้เกาะสมุยเป็นเมืองที่มีการเติบโตของภาคการท่องเที่ยวอย่างรวดเร็ว เพราะความสวยงามของธรรมชาติ โรงแรมที่มีชื่อระดับโลก และเป็นสวรรค์ของนักชิมอาหาร ทำให้เกาะสมุยเป็นเมืองที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวและประชาชนอาศัยอยู่รวมกันทั้งหมดกว่า 200,000 คน เมื่อมีคนอาศัยอยู่จำนวนมากขึ้น สิ่งที่ตามมาคือปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะขยะที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ในแต่ละวันมีขยะถูกจัดเก็บ และขนย้ายไปฝังกลบยังบ่อขยะของเทศบาล โดยเฉลี่ยวันละ 150 ตัน รวมกับขยะตกค้างกว่า 300,000 ตันไม่ได้ถูกกำจัดออกไป ทำให้เกาะสมุยเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาหลายด้าน
ต้องเรียนว่าปัญหาขยะสมุยเนี่ยหลังจากที่สมุยเป็นเมืองท่องเที่ยวนี้ก็เริ่มมีขยะเพิ่มเติมขึ้นมาเลยมีนโยบายว่าเราจะทำยังไง ที่จะ สกัดขยะที่ไม่ให้เข้ามาเตาให้ได้เยอะที่สุดก็ต้องอาศัยภาคประชาชนมีส่วนร่วมภาคผู้ประกอบการ สถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงแรมนะครับองค์กรอีกองค์กรหนึ่งที่เรารณรงค์ให้เขาเข้ามา ช่วยกันดูแลโดยการจดทะเบียนให้เขา เรียกว่าพวกซาเล้งแล้วรถเก็บขนขยะแยกขยะต้นทางตรงนี้ได้ผลมากๆเดือนหนึ่งประมาณ1,000 ตัน ทีนี้มาต้นทางแล้วทีนี้มาปลายทาง ปลายทางการกำจัดขยะของเราเนี่ย นี่โรงงานเนี่ยเรามีพื้นที่แค่30 ไร่ ถ้าถามจริงว่ามันพอไหม ในการที่รองรับขยะทั้งเมืองเนี่ยนับวันต่อไปในอนาคตสิ่งปลูกสร้างมันจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างเยอะแยะหมดเลย ทีนี้พื้นที่เราก็น้อย เลยกลายเป็นปัญหาที่จะต้องมาคิดแล้วแก้ไขเราก็ได้ตั้งทำ ประชามติ ประชาคมในชุมชนที่เขาเดือดร้อนตรงนั้นน่ะ เขาเลือกทางขนออกนอก เราต้องยอมรับว่าเขาเจอกับสภาพที่มันหมักหมมตรงนี้มานานแล้วเนี่ยเขาเลยเลือกขอออกนอก หลายๆคนก็คิดว่ามันกระทบปัญหาสิ่งแวดล้อมไหม มันจะทำให้ที่อื่นเขา มีปัญหาไหมใช่ไหมขอกราบเรียนตรงๆว่าที่เราเอาไป ให้ที่อื่นเนี่ย จริงๆแล้วที่อื่นเขารับขยะทุกวันอยู่แล้ว เขาเรียกว่าเป็นการรวมศูนย์ขยะ การที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าในการที่จะดำเนินการ กำจัดขยะแล้วสร้างโรงงานไฟฟ้าเนี่ยมันต้องได้ขยะ ปริมาณเพียงพอถึงจะมีจุดคุ้มทุน นะครับตรงนั้นเรียนว่าพื้นที่แผ่นดินใหญ่เนี่ย คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาทีนี้ผมจะมาชี้ให้เห็นว่า นำออกนอก ถ้ามันแพงผู้ผลิตมากต้องจ่ายมาก แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์เยอะ คุณก็ผลิตได้น้อย ถ้าคุณ ซีโร่เลยนี่คุณไม่มีอะไรเลยคุณก็ไม่ต้องจ่าย เลยกลายเป็นว่าถ้าผู้ประกอบการแยกขยะต้นทาง คนขนก็ได้ขนขยะน้อยใช่ไหม เราก็เสียเงินน้อยลง ฉะนั้นมันเริ่มมีความเป็นธรรมว่า ผู้ที่ทำมากต้องจ่ายมาก ผู้ที่ทำน้อยต้องจ่ายน้อย มันจะเลยกลายเป็นความรับผิดชอบต่อเนื่องซึ่งกันและกันตอนนี้จะเห็นว่าบางทีเห็นขยะกองอยู่ แต่ในมุมหนึ่งเราจะมามองว่าเราจะเริ่มไม่มีถังขยะแล้วนะ ใช่ไหม ตอนนี้ ภาพอาจจะเห็นว่าบางกองใหญ่ๆเล็กเก็บไม่ทัน เรากำลังหาพื้นที่ นะครับ เหมือนกับที่ในเมืองนอกที่เราไปบางครั้งเราก็ต้องเอาตามตัวอย่างเขามีความรับผิดชอบเขามีสถานีขยะ มี station ใช่ไหม ทุกคนจะต้องเอาไปทิ้งที่นั่น ออกจากบ้าน ซ้ายขวาห่างเท่าไหร่ห่าง100 เมตรห่าง100 เมตรคุณเลี้ยวขวาคุณเลี้ยวซ้ายคุณก็เอาขยะไปวางตรงนั้น เอาไปตรงที่สถานีก็ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์แวะไปโยนสถานี คนเก็บขนก็จะได้เก็บขนให้สะดวกขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราคิดในอนาคตเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีการจัดการเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะครับใช้เวลาก็ขอเรียนว่าด้วยการบริหารจัดการ การดำเนินการกำจัดขยะเนี่ย ต้องยอมรับว่าไม่ว่าความรวดเร็วความเจริญเติบโตที่มันขยายตัว แล้วก็รูปแบบที่เรากำลังคิดว่าเราจะทำอย่างไรที่จะมารวบรวมแล้วคิด ให้มันดีที่สุดนะครับอย่างนั้นผมขอเวลานะครับขอเวลาในการดำเนินการ กำจัดขยะตรงนี้นะครับแล้วก็ขอเรียนให้ทุกคนได้ทราบว่าเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอฝากนะครับขอฝากว่าการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่าว่าหวังพึ่งองค์กรของรัฐเทศบาลอย่างเดียวหรือหน่วยงานรัฐอย่างเดียวไม่ได้ การพัฒนาประเทศต้องเริ่มจากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และมันจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน ต่อเนื่องมีจิตสำนึกที่ดีร่วมกันมีความภูมิใจร่วมกันครับ
ครับปัญหาของขยะเกาะสมุยนี่นะครับก็คือเนื่องจากว่า ประชาชนชาวเกาะสมุย รวมทั้งผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้เราทิ้งขยะแบบไม่ได้คัดแยกนะครับทำให้มีปริมาณขยะเนี่ย มากขึ้นตลอดเวลานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีปริมาณขยะอยู่ที่ประมาณ150ตันโดยเฉลี่ยนะครับต่อวัน150ตันนี่ก็ประมาณเท่ากับเรือเฟอร์รี่1ลำนะครับซึ่งก็เป็นปริมาณที่เยอะมากนะครับ เราก็เลยคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดนะครับก็อยากจะชักชวนพี่น้องชาวเกาะสมุยได้เห็นถึงความสำคัญในการที่จะลดขยะต้นทางนะครับ โดยการที่จะ ทำโครงการนะครับ รณรงค์กันอย่างจริงจังเอาจริงเอาจังให้เกิดผลในรูปธรรมให้ได้และก็ยั่งยืนด้วยนะครับให้พี่น้องทุกภาคส่วนของชาวสมุยนะครับได้ช่วยกัน มาหันมาคัดแยกขยะต้นทางนะครับขยะเมื่อคัดแยกแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ขายได้นะครับมีประโยชน์นะครับเหลือให้ทางเทศบาลดำเนินการในการเก็บขนและเอาไปทิ้งที่ปลายทางน้อยมากนะครับก็จะประหยัดเงิน งบประมาณประหยัดกำลังงานพลังงานประหยัดคนนะครับสามารถที่จะนำส่วนนี้ไปใช้ในงานด้านอื่นๆได้อีกด้วยนะครับการคัดแยกขยะนี่นะครับมันก็เป็นประโยชน์กับผู้ที่ดำเนินการคัดแยกขยะอย่างเช่นกลุ่มซาเล้งนี่นะครับเขาสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับบางครอบครัวเนี่ยทำกันเป็นกิจการเลยนะครับโดยการคัดแยกขยะแล้วก็เอาสิ่งที่ขายได้นะครับที่สามารถรีไซเคิลแล้วเอาไปใช้ใหม่ได้เนี่ยไปขายให้กับร้านที่รับซื้อของเก่า ร้านรับซื้อของเก่าเองทางเทศบาลเองก็มีการประสานงานควบคุมดูแลเรื่องการดำเนินการไม่ให้มีปัญหาเรื่อง การส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับบริษัทหรือห้างร้านต่างๆที่รับซื้อของเก่าในสมุยเองนี่ก็ดูแล้วสามารถที่จะดำเนินกิจการได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงนะครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ช่วยให้ ลดปัญหาปริมาณของขยะเกาะสมุยด้วยครับ
ขยะชิ้นเล็กๆกว่า 300,000 ตัน ที่กลายเป็นปัญหาใหญ่ให้กับเกาะสมุย ล้วนเกิดจากทุกคนทุกภาคส่วน เราลองมาช่วยกันทำเรื่องง่ายๆ เพียงแค่แยกขยะก่อนทิ้ง ก็สามารถลดภาระให้กับเกาะสมุยที่ต้องแบกรับขยะกว่า100 ตันต่อวัน เริ่มจากตัวเราและครัวเรือน โดยการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง เพื่อให้เกาะสมุยยังคงความสวยงาม และต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่กำลังจะมาเยือน